เฮ้ย
ปุ้ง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 
เดี๋ยวเวลาจะฉายไต้หวัน
โอ้โห
เฮ้ยตะวัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูอังสราวุธกระโดดตันอะ อะไรอะ
ที่ฝั่งนู้นน่ะโคตรเหี้ยเลยเหี้ยอะไรอะ
อยากโดนเกย์
โดนเกย์เฉยเลย
โอ้โห นิวบี้เฮียโอเค แครี่มี
ค่อยวางใช่ไหมเพื่อน
มีทู
เราเล่น retake B ไว้ให้เราเล่นแพ็กเอแพ็กเอแพ็กเอมี
เฮ้ยเฮ้ย ping มาขึ้นเลยตอนนี้เนี่ย
อ๋อต้องกดคลิกขวาด้วย
โหเต็มเข้าไปเต็มเลยวะวางแล้ววางแล้วแผ่นแล้วอุ้ยข้างหลัง
ล้างเอาล้าง
อุ้ยเอ้ยยังไม่โดนเลย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่หลังเนี่ยนี่อยู่หลัง
ทำไมเราเดินผ่านไปไม่เจอวะ
เนี่ย ไม่ได้เช็คกันเลย
อุ้ยพี่โดมนี่เอา
ได้
skin ซะด้วยถือปืน <laughs> โดม
เฮ้ยเฮ้ยมันเลขไหนนี่อ๋อเปลี่ยน
โด
สองสองสอง
ภาษาเหรอ โอ้โหเปลี่ยนภาษาไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่ดิวบี้จริง
<laughs> ไอ้โดม
เฮ้ยอะไร
อ๋อโอเคเปลี่ยนปืน
เออมันอยู่ ขอบๆด้วย
NT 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 ไม่เป็นไรโดมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ smoke เรานี่ไม่ใช่
น้ำตา
ไอ้โดมมึงสโมกกูดิพวก
smoke เขา
โดนคอนโว
เออ แล้วบิดอ๋อมันต้องตรงนั้นเหรอ
เออเหี้ยเพื่อนฮัลโหล
ร้อย
ตะวัน
ตาผ้าเลย
อังสาวุธอย่าเรียกผมดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออหมามันกัดกูคบกู
อุ้ย หน้าผมหน้าผม โหแล้วเปลี่ยนปืนไฟพอดีกำลังจะลองของเลย
โอ้ย สารพัดจะเจ็บ นี
สวยครับ
่
โอ้ยกระสุนหมด
สวยพี่พี่
โอ
เออสว้ยโหพี่ตัวนี้
โอ
โอ้โหสวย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 กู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 
้ อุ้ย อุ้ย
สวย
อุ้ยผมไม่ได้ยิงใครเลย
โคตรตึง
ของจริง
อุ้ย
เฮ้ยเราไม่มีใครอยู่เอเลยเนี่ยเหมือนจะ
โดนเวลาสโม กอย่างนี้นะ เฮ้ยมาลองบกลองให้เพื่อนหน่อย
โอ้โหไม่ทันเลย
เหี้ย
เฮ้ยบอมอยู่นี่
อุ้ยโหย
เอา
อุ้ยเออ
ตกใจหมด
เยอะมากไม่ตายด้วย
อุ้ย
สามตัวเลยอ่ะมันโป่งสามตัว
โอ้โห
อุ้ยว้า
แล้ว
มา
<laughs> timing ผมแย่จัดอะ
เนอะ
คือแบบว่ากำลังจะหยิบ skill ไปยิงข้างล่างเลยแล้วไอ้เจ็ตแม่งยืนอยู่ข้างบน
หัวกูเม็ดนึง
อุ้ยโอ้โห
ย้อย
ผมก็กะแบบว่าเออกะเล็งเล็งรอแล้วแต่ยิงไม่ทันมัน เฮ้ยพี่โดมได้เวลาเฉิดฉาย
สองตัวงั้นอ่ะ เช้าอยู่ขวาขวาหมดขวาหมด หลังไม่น่ามี เยียสแนป
นี
นี่เรา
่ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยได้เวลาเฉิดฉาย
ตีไงแล้วสาย
โคตรเมมพี่โดมอยู่โคตรเมมตอนนี้ พี่โดมอย่างเมมโอ้โห
โอ้
โอ้โหสะบัดปืนอะไรก็ไม่รู้
มันมาออฟกูไป
เอออะไรสวยแล้วสวยแล้ว
ปืนแทบหลุดออกจากมือเมื่อกี้สะบัดอะ
อยู่ด้านในฮะอยู่ด้านใน โอเค อุ้ย อุ้ยด้านในด้านในด้านใน
One enemy remaining.
นายไหนอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยโดนเกย์ฆ่ากู
ตรงนี้มีปะเนี่ย
ใส่นัวด้านในด้านในครับ
เฮ้ยเฮียแล้ว
Last player standing.
ระวังอุ้ย
โอ้โห
ชนะชนะชนะวิงแมนยิงไม่โดนเมื่อกี้
ไม่โดนเลย
ไอ้มันดัน
อุ้ย โอ้โหโดนเพื่อนโดนซัดหมดแล้ว
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
มันมาด้านหลังเหรอ
ไม่มี
อย่าชุบกูนะชุบกูเป็นโล่มนุษย์เลยนะเนี่ย
Last player
โอ้
โอ้ไม่เป็นไร
standing.
ได้เวลาเฉิดฉาย
โดมจังหวะนี้โดม
โอ้
แต่เวลาจะฉาย
ได้เวลาเฉิดฉาย
แม่โดนแค่ตีเลย
รอบ
ไอ้โดมอันติ
เฮ้ย
ปุ้ม
เงี้ย
Spike planted.
ไหนไหนไหน
ไม่ได้ไม่ต้องเราพอ มันแพ้ไปแล้วไม่ทัน
มันขึ้นมาข้างบนอยู่นะขวาขวา ปัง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 
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห หัวคมๆเลยอ่ะ เฮ้ย
คือนั่งเนี่ยยืนบนกล่องเนี่ยแล้วก็เล็งเข้าประตูอ่ะ
เล็ง skill E ใช่ปะ
เออใช่วอเล็งเข้าไปประตูอ่ะ อันนี้ไม่เข้าประตู
อ้าวเหรอ
ลองเคลียร์ ลองเอนะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
อุ้ย ขอบขอบเหรอ
I've got your trail.
จัดเอมันเอแล้วเพื่อน
โอ้โหเขาซัดเป็นเด้าเลยอ่ะ
เอเหรอ
เอ
There's my buddy.
วางแล้ว
เฮ้ไมมัดดี
Spike planted.
โคตรจับ อุ้ย
ไอ้หลังกล้อง หลังกล้องตรงนี้
อุ้ย
Last player standing.
โอ้โห
โอ้ อุ้ยเขาโอ้โห
เจดันหลังมาเจอยู่ซีที
อุ้ยหนักกันหมดเลย
ไอ้ เหี้ยมันมีฮิวอีก
อุ้ยโอ้โหแม่งโค้ตรเยอะเลยว่ะ
โอ มีเยอะแม่งมีเยอะสาย
เล็งเข้าประตูไปซ้าย
โอเคฮะ ปุ๊บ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  ไม่เข้าอีกละ
ไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
เลยไปเลยไปเลย
เพราะว่ามันเพราะอะไร
Spike planted.
เอ้าไม่ทันละ
สวยครับ
โอ้โห
อุ้ยขอบคุณครับ
เล็งซ้ายมันอยู่ขวาพระเจ้าแอตตาซิเนก้าอยู่ในนั้นอะ
One enemy remaining.
อู้อู้ โดมหมดแล้วเพื่อน
อ้าวโอ้โห
<laughs> พี่โดมยังย่องอยู่เลย
เดินหาได้เลยย่องหา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รอไปเลย
ไม่เอา
ได้ฮะ
เนี่ยเล็งประมาณนี้มั้งเฮ้ยอ๋อ
ไม่ใช่
เออนั่นนั่นถูกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงของจริง
เอออย่างนี้แหละ
ผมเอาลงนะม่านหมอก
เฮ้ยช็อตตัวนึง
เอ้ยเจแดดเจแดดเจแดดเอ
บีบีเจ็ดแบทบี
บอกลงให้
เอ้ยแดดบีบีพูดผิด
ของพี่อ่ะ
แตกหนึ่ง
ไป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 
อีกตัวอีกตัว
ยังอยู่นะครับเจ็ตอยู่ตรงนั้นนะเอาไปแล้วเหรอ
กู
ไอ้เจ็ดตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คือมันกันทางคือมันไปไม่ได้เหรอคืออะไรวะ
อุ้ยเอ้า
คือทางนี้มันคืออะไรอ่ะ
มัน บังไม่เฉย
One enemy remaining.
ผมครับ
โอ้เจ็บ
เจอแล้ว
ดูไหนวะ
มีปืนให้ผมเก็บไหมอะ
มี
เป็นไง
ลงเอนะเฮ้ยลอง
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
40 40 40
ใครมีสองมือผมฝากเก็บมาด้วยนะสองปืน
เฮ้ยเฮีย
Last player standing.
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้เกือบแล้วเฮ้ย อุ้ย
อุ้ยอะไรวะน่ะ
One enemy remaining.
อ่าเอมีตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยซีพีไปช็อตช็อตช็อตเอ้ยฮูเก้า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 
ก็
อ่า
โดนจำสแกยังบอกใคร
เอ
สวย
ครับ
า
โอ้โหชอย ห้องน้ำตัวนึง
ครับ
เออโดมมาแล้วเพื่อน
ว้า
เฮ้ยกระสุนหมดอ่ะ80เป็นสกาย
เฮ้ยไม่ห้องน้ำไม่มีแล้วโดมไปช็อตแล้ว
มันย้ายนะมันย้าย
ไอ้เหี้ยเกือบ
โอ้
Planted.
ตาย
เดี๋ยวโดมฮูก้าตัวเอ เอ
ใน
ขีดขีดขีดยูฮอยูฮอ
น่าจะสองตัวเลย
ยูฮอยูฮอ
หลังพี่อันเฮ้ยนั่น
Last player standing.
โอ้โห
โอ้พี่ โดม
One enemy remaining.
หลังจริงด้วย
อีกตัวหนึงอยู่ไหนวะ
นั่นในปะ
หลังปะเมื่อกี้เนี่ย
ห้องในเหรอ
ผมได้ยินเสียงข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่หลังนี่
โอเคโอเคโอเค
defuse เลยเพื่อนไม่เป็นไรถ้าเขายิง
กดเลขอะไรวะ
เลขสี่
สี่
เป็นภาษาเลขสี่
อุ้ยโอ้
โอ้ยหลังมา
เอ้าหลัง
โห
หลังมา
นี่ก็ห้องน้ำมันเดินมา
ไม่ใช่เดินน่าจะอ้อมอยู่ในยูฮอลแหละแปลกๆวอลแล้วต้องวอลตรง
มาละ
ใกล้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 
โอ้โห 52เพื่อน
อุ้ย อาสองเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลยฟันปืน
Spike down A.
ไปแล้ว เลือดผมเหลือ10พี่โดมมาเร็วพี่โดม
ว่านายแปลก
ครับครับครับมา
โดน
หยิบปืนสวยก่อน
วงนี้โดมวงนี้สองที่นี่ ดีปะ
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้กันตรงนี้กันเนี่ยอย่างงี้
ผมไม่เห็นมัน
Last player standing.
โอ้โห
ทันเลย
Spike down B.
แล้วยิงไม่โดนเลยอะ
ๆมึงเห็นคำว่าเอลโบกับฮอไหมตอนนั้น
โดมระวังระวังขวาสองตัว
ปุ้ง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 
อ๋อ อ๋อ
ไฟทำไมอ่ะมึงไฟทำไมนี่
อ๋อโอเคโทษครับ
มึงไฟทำไมไปไปไป เฮ้ย
โอ้โหเนี่ยใกล้ๆนะขวาใกล้ขวาใกล้บนขวาใกล้บน
เฮ้ยขวาสุดขวาสุดขวาใกล้ขวาใกล้
โอ้โห
โอ้มาใกล้ใกล้เลย
55
Spike down A.
ขนาดนี้หันไม่ทันเลย
อู้สวย
สวยครับสวย
Last player standing.
โว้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 
อุ้ย
เยอะ
อุ้ยอุ้ย
ปืนเหี้ย
โอ้
อย่าโดนอีก
เอาวอลขึ้นนะฮะ let's go เอา
ไม่ยังวอลเนี่ยมันยังไม่หมดเลย
ติดวะ โอ้ย
เฮ้ย
มีรู้วอดีจังอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
เอา
รู้วอ
โอ้โห
ไปเลยเหี้ย
อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
35อุ้ย
กี่ตัว
อุ้ย
โอ้ย 40
อุ้ย
One enemy remaining.
40 40ตัวนี้ห้องน้ำตัวนี้ห้อง
โอ้ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันโดนไปแม่งตามไปโดน
โดมเข้ามาเร็วโดมกดเลข4ไว้กดตรง4ตรงนี้
วางเลยเหรอ
ตรงนี้
ไปดิวางเลยวาง เอามึงเห็นว่ามือถือไฟมา
เฮ้ยตัวนี้ล็อกไว้ล็อก
โอเคโอเค โอ้อยู่นั่นน่ะวะ อ่า
เฮ้ยโดนมา
อุ้ย
โอ้เหี้ยทีพีตัวนึง
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยหลังหลัง
ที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 
Last player standing.
ตรงนั้นโดมอยู่ตรงนี้ก็ได้โดมต้องไปอยู่ตรงนี้แหละเพื่อน
เอฟเฟกต์ไอ้สัส
ไอ้โปรเคาน์เตอร์ไอ้สัส
โคตรเท่อะ
ไอ้โดมหนีโดมหนีได้เวลาโดม ดูหนีเร็ว
เออ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวพิมพ์ให้กำลังใจได้วย ผมเล็งตรงนี้อยู่เนี่ย
โดนไปสโมกปะสโมกตรงนี้ตรงนี้นะ
โอ้โหโอ้ตื่นเต้นสุด
30 seconds left.
ไซส์ไซส์โอเคไซส์ไซส์
One enemy remaining.
ๆเรียบร้อย
กูเมียนติ
อุ้ยไอ้โดมตกใจหมด
อุ้ยพี่
เฮ้ยสีฟิว
ตรงไหนวะ
ตีแม่งเลยไม่รู้
ยังสดยังสด
โดนเผา
บอกแม่งเลย
อันนี้คือมันทำอะไรเนี่ย
กันโบทไม่มาเลย
บอยเฉย
ขึ้นมาปะ
ระวังระเบิด
อุ้ย
พี่โดม
จริงด้วยระเบิด สวย
ผมดันไอ้นี่ให้อยู่อะในห้อง บทแบ็ค
สวย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ยโอ้โห
One enemy remaining.
ใช่ผมยิงไปศูนย์ อุ้ย
อุ้ย
ดูดิเนี่ย
จัด
แบบเนี้ยผมโดนแบบนี้แหละ รอบนี้มารู้แน่เลยว่าผมจะมาทางเนี้ย
อุ้ยมันเยอะเหรอ เอาสโมมา
อุ้ยเอ้ยนี่ที่ลิงนี่ที่ลิง
อุ้ย
อุ้ย เฮีย โอ้
One enemy remaining.
โอ้ยมันโอ้โหมันเร็วมากอะ
มันของจริงจัดอะ
มันฟิกไม่ยิงเลยอะ เอฟเฟกต์มันไวมาก เย้เราชนะ
ไปไหนวะ
ผมมัน
ไอ้ขวาใกล้
ตาม
เอาเชี่ยเฮ้ยเอาเชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เพื่ออะไร
ไอ้สัตว์แม่งบิน
เอ้า
แหลมแหลมแหลม
เฮ้ยเหี้ย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย แล้วทำไมเป็นผมอ่ะ อุ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์แม่งมี
อุ้ย
Spike down B.
โซ่
ตกใจ โอ้โห
เดินทะลวงมา สวย
เฮ้ย
One enemy remaining.
มาอุ้ย
เอ้ยใหญ่แค่
อุ้ย พี่โดมของจริง
ใจ
อย่างตึง
หมดนะหมดครับต้นบอล
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห ตกใจ
โอ้โหลืมเช็คเลย
เอ้า อะไรของผม smoke อะไรของผมวะเนี่ย
อะไร
เฮ้ย พี่โดมแม่ง smoke โคตรเท่อะ
ลูกเบิ่มไม่รู้
จริง
แอตตาซินิก้าเหรอ
ไอเว่นตัวนึงไอเว่นตัว นึง
One enemy remaining.
ไอเว่น
เอามันเอามันหลังดม
เฮ้ยโอ้ขวา
อุ้ย
ผมนะที่บอกเลย
ไอเฮฟวีเฟกไวชลาจัดพี่โดมกูอะ
คนแก่ผม
เขาจับไปตั้ง15ตัวเลยนะเว้ย
โอ้ยว่าแล้ว
โอ้ยกูไปแล้วไม่ได้โดดได้เหี้ย
อ้าว เอ้
เฮ้ย
ย
ดมโชว์ตรงนี้ทำไม
เหรอ เอาไม่ใช่นี้เหรอ
ไอ้โดมเปลี่ยน skin โดมไอ้โดมมันดันมาทางขวาโดมทางขวาไม่ตรงม่านตรงม่านตรงม่าน
<laughs> เอ้า
เฮ้ย
เอากดผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โห
ทุกคน
Spike down B.
รอก่อน
หมดแล้ว ว้าวกระสุนหมอ ไม่น่าเลย
เฮ้ย
Last player standing.
เหรอ แต่เวลาเฉิดฉายแล้วเทวันอย่างนี้เต็มตัว
โห
ไอ้เทวัน
มาได้
เฮ้ย
จมูก
ต้องให้เอาจริง
ผมมาแล้ว
ออฟลองออฟลองลองออฟลองออฟลอง
ทุ่ม
เฮ้ยจะ
อาจารย์เอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกได้บอกได้ เอ้ย
พี่ขวา
โอ้โห
โอ้หน้ากับพี่ขวาก็กำลังเดินมา
Defenders win.
วิถ้าตายสวยอันนี้คือของศัตรูหรือของ
กูสา กูสากระโดด